สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีโอกาสมา ตกลงซื้อขายกล้วยนะครับ แล้วมาเจอนะครับ เฮียแกกำลัง นั่งทำอะไรเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวจะพาดูนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ผมก็เป็นเกษตรกรเหมือนกัน แต่เป็นลูกชาวนา <laughs> เป็นลูกชาวนาไม่เคย เห็นแบบนี้นะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ คือกระบวนการ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ทำ
ปอก
ดองหน่อไม้
ดองหน่อไม้นะครับ กรรมวิธีการดองหน่อไม้นะครับทำไมต้องดองครับเฮีย
เพื่อถนอมอาหารไง
เพื่อถนอมอาหาร เนี่ยครับ ความหมายของถนอมอาหารนะครับ หน่อไม้ที่ดองเนี่ยครับ ทราบว่าสามารถเก็บได้เป็นปีเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เก็บได้เป็นปีเลย
เก็บได้ นานครับ
นานครับ หน่อไม้นี่เป็นไผ่อะไรครับ
ไผ่กิมซุงครับ
ไผ่กิมซุงนะครับ ไผ่กิมซุง หน่อใหญ่ๆ หัวใหญ่ๆเลย ข้อดีของเขาเป็นยังไงครับ ไผ่กิมซุง
อะไรฮะ
ข้อดีเขามีข้อดียังไงครับพันธุ์นี้
พันธุ์นี้
ทำไมถึงเลือกปลูกพันธุ์นี้
มันดีที่ว่ามันออกเกือบทั้งปีอ่ะถ้ามีน้ำลดอ่ะนะ
อ๋อ ให้ผลผลิตตลอดปี
ครับ
ครับ ถ้ามีน้ำรด
จะ
แล้วพอประมาณการได้ไหมครับ ต่อกอสักกี่โลอะไรอย่างเงี้ย
ก็
หรือ
3 วัน 4 วันเนี่ยถ้าตัดทีเนี่ยถ้ากอใหญ่ๆแล้วนะ
ครับ ครับ
3-4 วันเนี่ย
ครับ
ก็ได้สัก ครั้งหนึ่งก็10 กว่าหน่อ10 กว่าหน่อ
อ๋อ 10กว่าหน่อเนี่ย
6-7 หน่อเนี่ย
ประมาณกี่โลครับคิดว่า
10
10กว่าโล
10 กว่าโลหน่อนึงก็ถ้าหน่อใหญ่เนี่ยอย่างเงี้ยก็ประมาณโลหนึ่งโลกว่า
อ๋อ หน่อประมาณ หน่อละโลอ๋อ ครับ เนี่ยครับที่เห็น
มันมีทั้งใหญ่ทั้งเล็กไง
ครับ เบื้องต้นนะครับ พอเราได้หน่อไม้มาแล้วเนี่ย เราก็จะปอกใช่ไหมครับ
ครับปอกนะ
เราจะปอกเปลือก ปอกทำความสะอาด เสร็จแล้วทำอะไรนะครับ เขาเรียกว่าทำอะไรเอ่ย
เกลาให้มันไอ้ผิวที่แข็งๆออกให้หมด
เราเอาผิวแข็งๆออกให้หมด
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเฮียขออนุญาตสักอันครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ขาวๆ อ๋อ เนี่ยจะเห็นแบบนี้เลยครับ ขาวๆ สวยๆแบบนี้เลย นี่คือเราเกลาแล้วนะครับ
ครับ
สะอาดเลย พอเกลาเสร็จแล้วทำอะไรต่อครับ
ก็ใสไอ้
ใส อันนี้คือการใสกันเหมือนปาดใช่ไหมครับ
คือทำ ครับผม
อ๋อ
อย่างเงี้ยมันไวกว่าไอ้
เนี่ยครับ
อย่างที่ว่าไอ้ทำ ใช้มือไอ้ใช้มีดใสอย่างนั้นอ่ะไอ้ปาดเงี้ยน่ะไอ้
ครับ อ๋อ
อย่างนั้นมันช้ากว่าอันนี้มันไวกว่า
มันช้าเนาะ อันนี้จะไวกว่า ก็เป็นการสไลด์นะครับ
ครับ
เป็นการสไลด์ เป็นใช้เครื่องมือไทยประดิษฐ์ สไลด์
ประดิษฐ์เอาเองนั่นแหละ
ประดิษฐ์เอาเองครับ ใบก็ที่สังเกตนะครับ น่าจะเป็นมีดนะครับ
ครับ
เป็นมีดสแตนเลส
ก็เอามีดมาทำเลย
ครับ นี่ก็ตรงนี้ก็คือ
หนาบางก็แล้วแต่ว่า
อ๋อปรับได้นะครับ
เราก็ตั้ งหลัก
ตั้งได้
ปรับเอา
หนาบาง จะได้สม่ำเสมอใช่ไหมครับ
ครับ
พอเราสไลด์เสร็จแล้ว เราไปทำอะไรต่อครับ
ก็แช่น้ำไว้
แช่น้ำไว้
แช่น้ำไว้แล้วพรุ่งนี้เช้าก็ เคล้าเกลือ
แช่น้ำไว้ พรุ่งนี้เช้าเคล้าเกลือ
ครับ
แช่น้ำไว้ พรุ่งนี้เช้าเคล้าเกลือ แล้วอัตราส่วนการใส่เกลือครับ ใส่มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ประมาณสัก15 กิโลต่อ เกลือ
เกลือหนึ่งถ้วยหนึ่งชามหนึ่งชาม
ชามหนึ่งไอ้ชามไอ้ที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะ
อ๋อครับ หน่อไม้ประมาณ15 กิโลนะครับ โดยประมาณ
ครับ
ต่อ เกลือสัก1ชามก๋วยเตี๋ยว
กับประมาณนั้น
เกลือประมาณ1ชามก๋วยเตี๋ยว ใช้เป็นเกลือชนิดไหนครับ
เกลือเม็ดนะครับ
เกลือเม็ดใหญ่นะครับ อ๋อ ก็คือเมื่อกี้ล้างความสะอาดใสแล้วแช่น้ำ1คืน
ครับ
เช้ามาก็คือ ใส่เกลือแช่เกลือ
ครับ
นะครับ ตามอัตราส่วนที่แจ้งเมื่อสักครู่ เสร็จแล้วเนี่ย กี่วันจะเป็นครับ กี่วันทานได้
ทานได้ถ้าพูดถึงว่าจะทานเร็วๆก็4 วัน 3 วันก็ทานได้ละ
3-4 วันทานได้แล้วนะครับ
อ่า อ่า
ทานได้คือเขาเริ่มเปรี้ยวใช่ไหมครับ
จะเริ่มเปรี้ยวถ้าเราอยากจะให้มันเปรี้ยวไวก็ใส่เกลือน้อยๆหน่อย
อ๋อ ถ้าใส่เกลือน้อยก็จะเปรี้ยวไวนะครับ อ๋อ แต่ถ้าใส่เกลือมากมีข้อดียังไงครับ
มันอยู่ได้เป็นปีอ่ะ
อ๋อ ถ้าใส่เกลือเยอะหน่อยก็จะอยู่ได้นานนะครับ
มันจะไม่เน่าเสียหาย
ครับ แล้วการเก็บล่ะครับ สมมุติเราเคล้าเกลือแล้วเนี่ย เราเก็บยังไง
ผมก็ใช้ใส่ถังเนี่ยใส่ถังแบบเนี้ย
ใช้ใส่ถัง ถังแบบนี้เลย แล้วก็ปิดฝา
ครับปิดฝา
อ๋อ ปิดฝา
เอาอะไรทับไว้ให้น้ำมันท่วมตลอดอ่ะ
แล้วก็ ครับ ให้น้ำท่วม ให้แช่น้ำตลอด
ครับ
แล้วอากาศเข้าได้ไหมครับ หรือต้องห้ามอากาศเข้าด้วย
อย่าให้พยายามอย่าให้อากาศเข้า
พยายามอย่าให้อากาศเข้าปิดไว้
จะปิดอย่างดีแหละ
อ๋อ ครับ
กัน อะไรเข้าทั้งหมดอ่ะผมก็ใช้
ครับ
พลาสติกปิดฝา
ครับ
แล้วก็ใช้เชือกมัดยางมัด
ใช้เชือกมัดยางมัด เหมือนเป็นยางในรถมัดรัดไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็ ใช่
เสร็จแล้วเนี่ย เราเก็บไว้อย่างนั้นนะครับ เราต้องมาดูแลอะไรบ้างไหมครับ
ก็ เดือนนึงกว่าๆ2 เดือนก็มาเติมดูเปิดดูเติมน้ำถ้าน้ำแห้งอ่ะนะ
อ๋อ ครับ
ถ้าปล่อยน้ำแห้งไม่ได้เพราะถ้าน้ำแห้งมันจะเสีย
อ๋อก็คือประมาณเดือน2เดือนหมั่นมาเปิดดูหน่อย
อ่า ใช่
ถ้าน้ำเขาพร่องลงให้เติมน้ำ
อ่า ใช่ใช่
เติมน้ำอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ครับเติมน้ำใส่เกลือลงไปหน่อยด้วย
อ๋อใส่เกลือลงไปหน่อยด้วยนะครับ เติมน้ำกับเกลือลงไปด้วย อันนี้ก็คือเราสามารถเก็บไว้ขายได้เป็นปีเลย
อ่าครับ
ช่วงไหนราคาดีเราค่อยเอาออกมาขายก็ได้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่
เนี่ยครับภูมิปัญญาชาวสวนนะครับ ชาวสวนไผ่สวนหน่อไม้
<laughs>
แปลงนี้อยู่ที่ไหนครับอยู่อำเภออะไรครับ
นี่อยู่อำเภอองครักษ์ครับอยู่
อำเภอองครักษ์
ตำบลโพแทน
ตำบลโพแทนอำเภอองครักษ์นะครับจังหวัดนครนายก
นครนายกเนี่ยครับ
อ๋อ ใครที่สนใจนะครับใครที่สนใจรับผลิตภัณฑ์ หน่อไม้เขาเรียกว่าหน่อไม้ดองนะครับ
หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองนะครับไปขายนะครับ ติดต่อได้นะครับติดต่อได้ที่เบอร์อะไรครับเฮีย
080
080ครับ
566ครับ
566นะครับ
1918
1918นะครับ 0805661918นะครับ
ครับผม
ชื่อเฮียอะไรนะครับ
เฮียแป๊ะครับ
เฮียแป๊ะนะครับ หน่อไม้แล้วหน่อไม้ของเรามีตลอดปีเลยใช่ไหมครับ
ครับมีครับ
อ๋อพ่อค้าแม่ค้า ท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ดังกล่าวนะครับเดี๋ยวจะ เนี่ยนะครับหน้าตาเฮียก็ประมาณนี้ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวจะขอ เบอร์โทรแนบลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับใครที่สนใจ
ได้
ติดต่อทางสวนโดยตรงอาจจะได้ราคาพิเศษนะครับพ่อค้าแม่ค้าอาจจะได้ราคาพิเศษเนาะเพราะไม่เรา
อ่า ติดต่อทั้งไอ้ไลน์นั่นไอ้ยูทูบนั่นก็ได้ครับ
ครับต่อทาง YouTube ก็ได้ ไลน์ก็เฮียก็ใช้เบอร์เนี้ยแหละที่เป็นเบอร์ไลน์ใช่ไหมครับ
ครับผม
เบอร์เดียวเลยโอเค เนี่ยครับอย่างที่เห็น หน่อไม้ เงาใหญ่ๆสวยๆเลย หน่อไม้เขาเรียกเป็นหัวใช่ไหมครับ
เป็นหน่อครับ
เป็นหน่อเรียกเป็นหน่อเนาะหน่อไม้เรียกเป็นหน่อ
เป็นหน่อ
เนี่ยครับ กี่วันเก็บทีนะครับเมื่อสักครู่
คือปกติก็ถ้าเก็บขายหน่อสดก็3 วัน
3 วัน
ถ้าทำหน่อไม้ดองนี่ก็4 วัน
แล้วถ้าเราเลี้ยงไว้นานกว่านั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่ได้ยาว
อ๋อยาว
เสียของ
อ๋อยาวแล้วเหมือนเขาแก่แล้วเงี้ยเหรอครับ
มันไม่แก่แต่มันก็ได้เฉพาะช่วงยอดอย่างเดียวไง
อ๋อ
ช่วงกกก็แข็งตัดทิ้ง
อ๋อช่วงกกแข็งตัดทิ้ง อ๋อเหมือนว่าถ้าเขายาวเกินไปก็คือ อาจจะต้องสูญเสียข้างล่างที่เป็นหัวไอ้ส่วนที่ส่วนใหญ่ๆ
เนี่ยถ้ายาวเนี่ย
ครับ
มันจะ
มันจะโพงเหรอครับ
มันเป็น จะโปร่ง
อ๋อ
เนี่ย
ครับครับ
ถ้าสั้นเนี่ยมันก็จะตันอย่างเงี้ย
ถ้าสั้นอ๋อจะตันจะได้เนื้อเยอะกว่า
อ่า
อ๋อครับอันนี้ความรู้ใหม่เลยครับไม่เคยเจอ แล้วถ้าเป็นตัวหน่อไม้สดเราก็มีขายด้วยใช่ไหมครับ
ครับมีครับ
มีของราคายังไงโทรคุยกันเองนะครับใครอยากได้ราคาพิเศษลองคุยกันดู
มันไอ้ หน่อไม้เนี่ยมันก็ขึ้นกับไอ้ ฤดูแล้วก็ช่วงฤดูถูกแพงแล้วแต่
ครับ อย่างช่วงนี้ราคาไม่ดีเท่าไหร่ล่ะครับถึงต้องแปรรูป
ครับ ช่วงนี้ราคาไม่ค่อยดีก็มาทำดอง
อ๋อ
แต่ถ้าช่วงราคาสูงๆมันก็ไม่ได้ทำหรอก
ครับ
ช่วงนั้นก็ขายหน่อสดหมด
อ๋อ ปกติมีพ่อค้าแม่ค้ามารับถึงสวนเลยใช่ไหมครับ
ครับผม คือตอนนี้มันถูกผมก็เก็บเอาทำดองไว้ก่อน
ครับ
เพราะมันถูกมาก เพราะแม่ค้าเขาซื้อไปเขาก็ไปทำดองเหมือนกันเขาก็ขายไม่หมดเหมือนกัน
อ๋อ ครับพอเขาขายไม่หมดเขาก็ไปดองเหมือนกัน
หมดดอง
เราก็เลยดองตั้งแต่นี่ไปเลย เดี๋ยวให้ดูคนปอก ชำนาญมากครับ นี่แหละครับมืออาชีพนะครับ ปลูกกล้วยด้วย ทำหน่อไม้ด้วยนะครับ
<laughs>
<laughs>
ชีวิตเกษตรเขาอย่างนี้แหละ
ชีวิตเกษตร
มันก็ต้องดัดแปลงไปเรื่อยไป
ครับ
เพื่อความอยู่รอด
เพื่อความอยู่รอด ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ยังไงขอบคุณทาง เฮียมากนะครับวันนี้ที่ให้ความรู้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
นะครับ เดี๋ยววันหน้าจะพาไปดูเรื่องอะไรนะครับฝากติดตาม
แม่บ้านนั่ง มิดเลย
<laughs>
<laughs>